ได้ยินว่ามีร้านยากินิกุเจ้าดังจากนาโกย่า import โดยตรงมาจากญี่ปุ่นเลย แถมยังใช้วัตถุดิบสุดพรีเมียมที่เป็นเนื้อวัวดำคาโกชิมะวากิวตีคุณภาพด้วยแชมป์เนื้อวากิวอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นคุณภาพจัดเต็มแบบนี้สายเนื้อจะไม่ลองก็ไม่ได้แล้วไหมอ่ะร้านนี้เลยซูมิบิยากินิกุ
การัน คุณ กับ
gyuzanmai
ร้าน
ปิ้งย่างชื่อดังจากนาโกย่าที่มีมากกว่า 50 สาขาในญี่ปุ่นที่นี่ก็เป็นสาขาแรกสาขาเดียวในประเทศไทยได้เลยว่ายกความญี่ปุ่นจัดมาเต็มคาราเบลจะเป็นบรรยากาศการบริการหรือคุณภาพสายเนื้อต้องลองกรี๊ดออกมาเป็นโออิชิเดสอิ่มเอมใจกับร้านนี้แน่นอนจะหิวไปด้วยกันก็ตามมันเลยจิ้มคู่กับเนื้อก็มีให้เลือก3สไตล์จิ้มซอสปิ้งย่างผงเกลือพริกไทยซอสเผ็ดก็คืออร่อยไปเนื้อส่วนที่ชอบวากิวคารุบิเซตมันที่แทรกอยู่ลายเนื้อนี่สิ
และ บอก ไม่ว่า ค่ะ พร้อม จะ จะ เลย หรือ จัด ดู เนื้อ
นุ่มๆกับมันชุ่มฉ่ำที่ละลายอยู่ในปากนี่มันสวรรค์ของเด็กอ้วนชัดๆเลยต่อกับวากิวสลอยยากิสุกี้วากิวสลอยแผ่นใหญ่ๆไล่บางๆ
ไป สะดุ้ง
ไฟแค่พอเป็นพิธีกินคู่กับซอสสุกี้และไข่ไก่สดๆมันนุ่มมันละมุนอบอวลไปทั่วทั้งปากซาบซึ้งตึงจาใจอีก10เซตก็ยังไหว diamond cut สเต็กชิ้นนี้เห็นหนาๆแบบเนี้ยบอกเลยว่านุ่มสุดใจฟันคืออะไรไม่รู้จ้าวัวคือเด็ดบีบเลมอนสักนิดยังสดชื่นมื้อยากินิกุที่ฟินสุดใจสมมงแชมป์วากิวเลยถั่วและญี่ปุ่นจานเนี้ยเช็คอินตามเงื่อนไขร้านได้ฟรีพลาดกับสโตนฟาเฟ่มัทฉะไอศกรีมที่ต้องกินโดยการทุบๆๆโคเลโคเลให้ส่วนผสมข้างในเข้ากันแรกก็แปลกใจแต่พอได้เข้าปากแค่นั้นแหละเจอหวานเย็นที่มีความหนุบหนับของโมจิตัดรสชาติด้วยถั่วแดงอย่างฟินนะอีกหนึ่งร้านที่คนคลั่งรักวากิวพลาดไม่ได้เลย
จุ่ม ได้ แต่ ลิ้น เป็น ทุ ไม่ ทุบ ตอน เผ็ด เป็น
gyuzanmai อยู่ใกล้เดอะมอลล์บางแค
เขา
ไม่มี service charge ด้วยนะ อย่างจึ้งอ่ะ